เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินทำเลทอง ติดถนนใหญ่ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างครับ สามารถเปิดร้านค้าร้านอาหารต่อได้เลย ติดถนนหลักครับติดถนนหลัก ทำเลดีมากๆเหมาะแก่การลงทุนครับ พื้นที่ 50 ตารางวาโฉนดครุฑแดงครับ ขนาดกำลังพอเหมาะเลย ถนนใหญ่นะครับ อยู่ในย่านธุรกิจย่านการค้าเลย สร้างบ้านทำอาคารพาณิชย์ ห้องแถวห้องเช่า ซื้อเก็บเก็งกำไรก็เหมาะครับ ใกล้ปั๊มน้ำมันด้วย ใกล้โรงพยาบาล ใกล้ตลาดสันติสุข ใกล้อบต.สวยๆคุ้มๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้ราคาเปิดมาที่ 2 ล้านบาทนะครับ 2 ล้านบาท พื้นที่ 50.8 ตารางวาโฉนดครุฑแดง อยู่ในตำบลไร่น้อย จังหวัดอุบลราชธานี ท่านใดกำลังมองหาที่ทำธุรกิจโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ